สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับเด่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด่นก็จะมาทำ reaction นะคะชิงช้าสวรรค์สัญจรนะคะ ซึ่งมีคนขอมานะคะนั่นก็คือคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราอ่ะยังไม่ได้ดูชิงช้าสวรรค์สัญจรเนาะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ดูชิงช้าสวรรค์แบบทาง Workpoint นะคะ ก็สนุกนะคะ ก็อยากมาลองดูชิงช้าสวรรค์สัญจรเหมือนกันนะ แล้วก็เอ่อจริงๆมี plan จะกลับขอนแก่นนะคะ ก็ว่าจะอาจจะแวะไปดูแบบน้องๆที่ขอนแก่นเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับไปไหม ถ้ามีโอกาสนะคะ แล้วตรงกับช่วงชิงช้าสวรรค์สัญจรที่จังหวัดขอนแก่นก็คงจะได้ไปเจอน้องๆเนาะก็เอาเป็นว่าช่องนี้ถ้าขออะไรมาเดี๋ยวจัดให้ได้นะคะ แต่ก่อนที่จะจัดให้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไม่ต้องแชร์ก็ได้กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์นะคะ พูดแบบพูดคุยกันจะได้รู้ feedback จะได้เอาไปปรับปรุงนะคะ คอมเมนต์ไหนที่แบบดีเด่นก็จะเอาไปปรับปรุงนะคะ ถ้าคอมเมนต์ไหนแบบไม่ดีก็ขอบคุณเหมือนกันที่มาคอมเมนต์บอกนะคะ แล้วก็ฝากทุกการกด Subscribe ให้เด่นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะในการแบบว่ามา React อันนั้นอันนี้ต่างๆ เพราะว่าการ React แบบมันก็ไม่ได้รายได้อยู่แล้วเนาะ เท่าที่ทุกคนก็ทราบดีนะคะ แต่ว่ามาทำก็ทำด้วยใจนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยาก support ก็มีปุ่ม support ข้างล่างนะคะ กด support ให้ได้ด้วยนะคะ ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆในช่องด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงพูดเยอะไปแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง
เวลาครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมจังหวัดชัยนาทนะคะ เพลงที่จะใช้ในการแข่งขันวันนี้ค่ะ เพลงช้าคือเพลงสองรุมหนึ่ง
อ่า
และเพลงเร็วคือเพลงสวมกอดแล้วสวมเขาค่ะ
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม
ก็คือเขาร้อง สองเพลง เพลงช้าเพลงเร็ว คอนเน็กกันอยู่นะ สวมกอดไม่สวมเขาเนี่ย แล้วก็สองรุมหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบอกหักเนาะ มีตัวเล่นสามคน
โอกาสกี่ครั้งเธอก็ยังนอกใจฉันมา
อืม
ไหนว่าจะกลับใจแต่
ว้าย
สุดท้าย
โอ้โห กระดาษสวยมาก
เธอก็เป็นเหมือนเก่า
แต่สงสารคนเก็บจัง ล่มน่าจะมี symbolic ในนั้น เออ เอาเลยลูก ไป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  อืมอืมอืม อืมอืม มันมาก นี่ขนาด space น้อยมากเลยนะเนี่ย
ว่าแค่เปลี่ยนแฟนอีกแล้วใช่ไหม
เลิศ เออ
วันไหนจะเลิกหลายใจ เธอตอบว่าไม่มีวัน
เออ
ใจฉันมันแก้วถูกเคลี้ยงลงตึกสิบชั้น แตกแล้วสุดทรมานเมื่อเธอนั้นไม่เลิกลายใจ
เออ
ให้โอกาสกี่ครั้งเธอก็ยังนอกใจฉันไป ไหนว่าจะกลับใจแต่สุดท้าย เธอก็เป็นเหมือนเก่า
ไป
เธอตีสองหน้าแหกตาฉันมาตลอดเจอกันแล้วเธอก็สวมกอด
กันแล้วก็สวม กอด ลับตา
ลับตาเธอก็สวมเขา
เธอก็สวมเขา
แต่ฉันคนนี้ที่เธอหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่คนโง
ชอบน้องคน่นี้ที่เรา
เขลาแต่เป็นคนรักเธอกว่าใคร
inner ดีมาก หนูโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าที่เต้นข้างนักร้องอะ inner ดีมาก
เธอรักตายก็ไม่สำนึก
เลิศ หนูมันตัว inner
เธอ ไม่เคยรู้สึก
อืม เออ
เลยใช่ไหมี
เดซ่า inner ด
ขอเตือนเธอว่า
เออ
มากอดถ้าไม่จริงใจ จะมีความสุขตรงไหนถ้าสวมกอดเธอว่าเข่า
น้องก็จะมาเป็น ก็มันมันน่ะแม เพลงนี้มันเป็นเพลง ช้าปะแล้วเอามาทำเป็นเร็วใช่ไหม เออ เนี่ยเนี่ยเขาเขาเขาจะถือร่มตลอดร่มน่าจะมี symbolic อะไรสักอย่างอาจจะเป็นความรักหรือว่า เป็นความรักที่แบบผู้ชายมอบให้หรือว่าเป็นความรักของผู้หญิงมอบให้
เธอตีสองหน้าแหกตาฉันมาตลอ
มันต้องมีนัยยะนะ
ด เจอกันแล้วเธอก็สวมกอด
เพราะถ้าไม่มีนัยยะเขาไม่ถือมา
ลับตาเธอก็
หรือเขาอาจจะไม่ได้คิดเยอะเหมือนเรา
สวมเขา แต่ฉันคนนี้ที่เธอหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
ไม่ใช่คนโง่เขลาแต่เป็นคนรักเธอกว่าใคร
คือเราคิดถึงเพลงแบบ
เธอ
เพลงพี่ก๊อตอะ
รักตายก็ไม่สำนึก เธอไม่เคยรู้สึก สำนึก
เออ
เลยใช่ไหม
โอ้โห ยายคนเต้นข้างๆนักร้องนี่คือ
กอดถ้าไม่จริงใจ
inner ดี
จะมีความสุขตรงไหน
หนู inner แซบตลอดเลยอะ
ถ้าสวมกอดแล้วเธอสวมเขา
เออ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  erotic ไปไหมลูกเอออ่ะตบเลยเอออ่ะ เออยายชุดแดง หล่อนมันตัว acting
บาดแผล ครั้งนี้ฉันเจ็บนัก
ว้ายตายแล้ว
โดนเชื่อเฉือนจากคน กแทบขาดใจ จะให้ความรักกับคน
ว้ายชุดขาวก็เลิศ
ที่ไม่ หลายใจ จะมอบความรัก
ว้าย
ภักดีไปเพื่ออะไร
ว้าย inner ดี
สุดท้าย
ว้าย
ใจเราไม่เหลือ ชิ้นดี
ก็คือล่มเนี่ยคงน่าจะแทนแบบ ความรักที่ขาดพังหรอ อุ๊ยตีความดีจัง เออกรี๊ดเลย ว้าย เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ เออ หยุมหนังยางไม่ออกเลยเหรอลูก
หนึ่งคน คนนี้
โอ
ค้นที่ผิดหวัง ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ ถูกคนสองคน เขารุมสุมไฟ
เออ
ถามหน่อยได้ไหม ทำไมใจร้ายเหลือเกิน
inner เยชุดแดงน่าตบมากอะ
ก็ใครไม่รู้แอบชู้แฟนฉัน
ฉันอยากดึงหนังยางออกมากเลยอะ
เข้ามาพัวพั
นี่นี่หนูใช้ใช้ยามัดผมแบบนี้
น ไม่ได้ รักเธอ
มันจะรูดออกหมดเลยลูกจริง
แฟนฉันร่วมมือ ให้เขาลวงตา ฉันหมดแรงเดิน
ๆว้าย
ต้องยอมต้องนอมจำนน สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน
เออ
ใจคน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน
อืม
ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ว้าย
ถ้า
เมื่อกี้จะจูบจริงเลยเหรอ
หมด รัก กัน อย่าหัน
ไม่เป็นไร
อย่ามอง
เป็นเพื่อนสาวจูบกันได้
ออกไป ทั้งสองไม่ต้องร่ำลา ยิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า เหมือนถูกราชา
หนูโดนทำร้ายจนหนูเสียสติมากเลยน้องชุดขาว
เวลาถูกสองคน
อะอะ
รุม
อย่าไปห้ามสิ โอ๊ย โอ๊ย ว้าย ตบจริงเลยเหรอ ว้าย แรงมาก แรงเกิน อุ๊ย แล้วหยุมหัวแรงเกิน ตบแรงเกิน อุ๊ย น้องเล่นสุดตัวมาก โอ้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  โอ้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอา เอา เอาเลือดออก เอา กรีดจนเลือดออกเลย ว้าย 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 ออกปากเลย ว้าย
ถ้าหมดรักฉัน
ว้าย
ยันอย่ามองออกไปทั้งสองไม่ต้องร่ำลายิ่งทำเห็นใจ ยิ่งรัก
ว้าย
มากกว่าเหมือนถูกยาชา เวลาถูกสองคน
อุ้ย
รวม
อุ้ย ผู้ชายเล่นดี ผู้หญิงเล่นดี ขนลุกเลย ฮ่า
ชัยนาทวิทยาคม
โอ้โห พี่นาย
สุดยอดจริงครับ
น้องๆทำอารมณ์ดีมาก
ขนลุกเลยอ่ะ
น้องๆที่เล่นเป็นตัวเอกคือเขาทำอารมณ์ตั้งแต่เริ่มจนจบ หนูเห็นในขณะที่เพื่อนๆเขาว้าวว้าวว้าวอยู่บนเวทีเขาลงไปอ่ะเขายังต้องเก็บอารมณ์เขาไว้อ่ะพี่
ใช่
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
โอ้โ
ไม่ธรรมดา
น้องๆ
ห
มาไกลแต่คุณภาพจริง
น้องชุดขาวหนูเลิศมาก
สุดยอดครับเสียงปรบมือให้กับน้องอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
น้องชุดขาวหนูเลิศมาก
ผมว่าทำการบ้านมาจนน่ากลัวเลยทีเดียว น้องๆเก่งจริงครับ
น้องชุดขาวหนูเลิศมาก
แต่ว่าอยู่ที่คณะกรรมการแล้ว
ถูกต้องค่ะพี่นาย
ลูก
เชิญท่านแรกครับผมครูเบิร์ตครับ
จะให้กูพูดอะไรดีล่ะเนี่ย
เอาครูเบิร์ตก็มาเป็นกรรมการ
เอ่อ เอาอันดับแรกก่อนเลย การโปรยกระดาษอะไรเนี่ย มันคือฉากโปรยกระดาษในตำนานเวทีสัญจร
เออ
สวยงามมาก
สุดยอดครับ
จะมีคำคมให้อีกไหมน่ะ
เลือกสัญลักษณ์ได้ดีเนาะร่มแทนความรู้สึกแทน
นาน
ที่พังที่ปวดร้าวร่มแสดงออกมาได้ดีนะครับ อันนี้แสดงอะไรได้ดี
ฉันเป๊ะ
เล่าเรื่องเชื่อมโยงลงตัวดีมาก แดนเซอร์คุณต้องบอกว่ามีแดนเซอร์ผู้หญิงแค่หกคนเอาอเฉพาะตัวที่เป็นตัวคอรัสก่อนนะ
ฉันเป๊ะ
เอาเวทีอยู่มากแข็งแรงมาก
อืม
ที่เป็นคอรัสนะ ที่เป็นตัวเอกหนูก็โอ้โหฟาดฟันได้สุดยอดมากเลย ตัวนางร้ายนะ สวยสวยสมควรแล้วที่พระเอกจะไปหาแต่ก็มีความแสบความร้ายเนาะตัวนางเอกก็มีความเป็นเมียหลวงอะดูชัดเลยเมียหลวงนะครับ
อืม
แล้วก็ทุ่มเทในการแสดงใช้อารมณ์ได้ดีนะครับ แล้วก็โอ้โหสื่อถึงอารมณ์ได้ดีมากเลย ตอนนี้ยังอยู่ในอินในอารมณ์อยู่เลยนะครับแสดงได้ดี
อืม
คือเขาเลือกการเล่าเรื่องนะครับ เล่าเรื่องให้สอดคล้องกับเพลง เออเพลงแรกเพลงเร็วเผอิญมันสะดุดสายตากูนิดนึงนะ คือตัวนักร้อง ขาติดพื้นนิดนึงลูก เพลงเร็วเราควรจะมีอารมณ์ร่วมกับแดนเซอร์ซึ่งแข็งแรงมาก สนุกมากเลย เราอาจจะต้องปรับตรงนี้อันนี้คำแนะนำนะครับ
ไม่เห็นค่ะกล้องไม่ได้จับ
แต่เพลงช้าโอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วมาก นั่นแสดงให้เห็น
อืม เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วจริง
แสดงให้เห็นถึงที่อาจารย์อ้วนบอก คือความสามัคคี ความเบื้องหลังต้องปรบมือให้เบื้องหลังด้วย เบื้องหลังเก่งมาก มันถึงส่งเสริมเวทีเบื้องหน้าได้แบบนี้นะ มีทีมงานที่ดี เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากเลย แล้วก็ใช้เทคนิค contemporary ได้ดี เป็น
มาก
contact release อะไรดีหมดเลยครูไม่รู้จะพูดอะไรครูพูดอย่างเดียวว่าคะแนนเต้นของครูครูให้เต็มอ่ะเหลืออยู่ที่อื่นๆแหละ
เออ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 
ขอบคุณครูเบิร์ตครับ
ยายชุดขาว
กดดันแล้ว
หล่อน
พี่หนุ่มวิเตอร์ครับ
อยู่แค่มัธยมหล่อนเล่นได้ขนาดนี้หล่อนเก่งมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชัยนาทพิทยาคมนะครับ ในเรื่องของดนตรีเอาทั้งสองเพลงเลยนะ จริงๆแล้วดนตรีเนี่ยต้องถามว่าน้องๆฝึกกันนานไหมลูก นานนะ เพราะแต่ละเพลงนี้สัดส่วนแบบโอ้โหครูอาจารย์นี่ไม่บรรยะบรรยังเลย
อืม
ใส่กันเต็มที่เรียบเรียงเสียงประสานมาให้เด็กๆก็ต้องจำส่วนกันถือว่าเด็กๆทำส่วนได้เป๊ะปรบมือให้ครับในเรื่องของส่วนดนตรีนะครับ แล้วก็ในเรื่องราวของการใช้อารมณ์นะครับ ในอารมณ์ครูเข้าใจว่าน่าจะสร้างดนตรีขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะมีเรื่องราวใช่ไหมลูกใช่ไหมหรือว่าเรื่องราวก่อน อันนี้ต้องถามเด็กๆ อันนี้เรื่องราวคิดก่อนหรือว่าดนตรีก่อน หรือไปพร้อมๆกันจริงๆต้องน่าจะดนตรีก่อนนะ ดนตรีสร้างเพลงขึ้นมาก่อน แล้วก็อารมณ์ของการแสดงละครเวทีต่างๆเนี่ยตามดนตรีนะครับถือว่าดนตรีปลุกเร้าอารมณ์แล้วก็บิ้วอารมณ์ได้ดีนะครับทำให้การแสดงทุกอย่างมันสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ติดอยู่นิดนึงเมื่อกี้ยังครูเบิร์ตยังถามครูว่าเอ๊ะเสียงอะไรมันขาดไปครับพี่หนู
มาก
อ๋อ เสียงเบสน้องอาจจะเล่นเบาไปนิดนึง
อ
บนืเวทีครูเข้าใจว่าอาจจะได้ยิน
ม
แต่ข้างล่างบางทีมันมันเราเราฟังตรงนี้มันเราจะไม่ค่อยได้ยิน พี เอ ชัดเจน เราจะได้ยินจากเสียงจาก Amplify เพราะฉะนั้นจะเพิ่มน้ำหนักเบสนิดนึงเพราะว่ากระเดื่องนี่ชัดมากนะครับ เบสมันต้องเพิ่มน้ำหนักให้คู่ไปกับกระเดื่อง
โอ้โอ้
ส่วนโซปราโนเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
ฉันยังติดใจยาย
เป่าทั้ง
ชุดขาวไม่ได้เลยอ่ะ
อัลโต้ด้วยเป่าโซปราโนด้วยเก่งครับถือว่าทีมนักดนตรีแม่นแล้วก็เป๊ะครับ
น้องเก่งมากเลยอ่ะ หนูลูก
ขอบคุณครับพี่หนูเชิญยิ้มครับ
หนู
อีกหนึ่งท่านครับคุณตู่ครับ
ศิลปกรรมมสว
สวัสดีครับชัยนาทพิทยาคมนะครับ
ละครเวทีเอ่ออักษรละครจุฬา
นักร้องนะ โดยปกติแล้วเนี่ย
ละครธรรมศาสตร์
ถ้าเรียนนักร้องเนี่ย เราจะเลือก
การแสดงมกรุงเทพ
ร้องเพลงช้าก่อนแล้วค่อยไปเร็ว แต่ทีเนี้ย
ละครมบู
หนูเลือกที่จะท้าทายตัวหนูเอง
ละครมมส
เพลงเร็วและไปจบด้วยเพลงช้าซึ่ง
ละครมข
คนเต้นน่ะ
หนูเลือกเอาลูก
ช้าหนูจะ drop ทันทีเลย แต่ในขณะที่ครูฟัง
หนูเลือกเอาเลย หนูจะเรียนที่ไหนหนูเลือกเอาเลย
หนูน่ะพลังหนูมันขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะ เพลงเร็วเนี่ยมันน่าจะเหนื่อยกว่าช้านะ กับ dynamic ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำเสียงชัดเจนไปเรื่อยๆ
หนูคือ
เหมือนกับว่าร้องแล้วลองดนตรีไป
คนปังอะ
นะครับ แต่ระวังอย่างเดียวเอง
จบแล้วหนูยังแบบ
เมื่อเราร้องแล้วลองกับดนตรีเนี่ย
หนูยังอินอยู่อะซึ่ง
มันจะรู้สึกเหลื่อมในเรื่องของคีย์เพลงต้องแม่น แต่ครูโชคดีที่ว่าหนูเลือกที่จะเร็วและไปช้า
ซึ่งมันแบบ มันอินจริง ถ้าสมมติว่า
เพิ่มเรื่องของพลังซึ่งชอบน้ำเสียงของหนู
ไม่อินอะ จบ ก็คือแบบ
นะฝึกเรื่องของความแข็งแรงในการร้อง
แต่หนูยังแบบ
เพลงเท่านั้นเองลูก
ค่อยๆดาวลง
ขอบคุณครับ
หนูมันคนเลิศ
ขอบคุณมากครับ เสียงปรบมืออีกครั้งครับ
โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมจังหวัดชัยนาทค่ะ
หนูมันคนเลิศ
เก่งม
ขอบคุณมากครับ
จริงหนูเก่งมาก
เก่งมากน้องเอ๋ย
เก่งมากๆ เก่งมากๆจริงๆ แล้วจริงๆนะ โรงเรียนชัยนาทเนี่ย stage แคบขนาดนี้ ฉากไม่ต้องมี หนูยังเล่นได้ดีขนาดนี้ แล้วถ้าหนูอยู่ในรายการใหญ่อ่ะ พี่ไม่อยากจะคิด พี่คิดไปแล้ว พี่คิดไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบ เข้าใจแหละ ถ้าไปอยู่ใน รายการใหญ่ หนูก็คงจะต้องเป๊ะกว่านี้มาก แต่วันนี้หนูทำให้พี่เห็นเลยว่า หนูเก่ง หนูเล่นดีมาก ชุดขาวหนูสมควรเป็นนางเอก ชุดแดงหนูก็ควรเป็นนางร้าย เพราะว่าพี่อยากหยุมหัวหนู แต่พี่ พี่ พี่เห็นความทุ่มเทอะ ถ้าเป็นพี่นะ ตบแรงขนาดนั้นอ่ะ เหนื่อยแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว นอยแล้วอะไรเงี้ย หมายถึงพี่ถ้าอายุเท่านั้นอะไรเงี้ย แต่พวกน้องคือสามัคคีกันมาก พี่ไม่รู้ว่ามีการเตรียมกันบอกว่าแบบตบจริงเลยนะเธออะไรเงี้ย เพราะพี่ว่าตบจริงนะแต่แบบดูจากจังหวะมือลงหน้าอะไรเงี้ย เราไม่ได้แบบ เนี่ยมันฟาดปุ๊บเลยอ่ะ โอ้พี่ว่ามันน่าจะเกิดการตบจริง หยุมหัวจริง เจ็บนะ น้องน้องชุดแดงน่าจะเจ็บนะ เพราะว่าแบบ เพราะว่ามัดอย่างดีเนาะ แล้วพอเราหยุมหัว โอ้โห ขนาดเราดึงแบบนี้มันยังเจ็บเลยอะ น้องๆ อย่าโกรธกันนะ ที่เล่นเมื่อกี้ <laughs> พี่กลัวน้องๆแบบไม่เข้าใจแล้วโกรธกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันน่าจะเจ็บ แต่พวกหนูทำให้ว้าวได้ ขอบคุณนะคะ ที่บอกให้มา react เพราะไม่งั้นไม่ได้ดู เพราะไม่งั้นก็ปล่อยผ่าน แดนเซอร์ก็เล่นดี แดนเซอร์ inner ร่วมดีมาก inner แบบ ชอบ ปรบมือให้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เด่นก็ต้องขอฝากทุกคนด้วยว่า คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ พูดคุยกันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อยากให้ทำอะไรพิมพ์กันเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ support ช่องเล็กๆของเด่นด้วยนะคะ ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นในช่องด้วยเนาะ คือเด่นอาจจะไม่ได้ทำแค่ react อย่างเดียวหรอก เด่นก็จะทำอย่างอื่นด้วยแหละ ยังไงก็อย่าลืมฝากแบบติดตามอย่างอื่นด้วยเนาะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานอีกหนึ่งคนละกันเนาะ ฝากถึงน้องชุดขาวอีกรอบหนึ่ง อักษร อักษรจุฬานะคะ อักษรการละครนะคะ ละครเนี่ยจะอยู่ในคณะอักษรนะคะ หนูจะได้เรียนละครแบบตรงๆนะคะ จุฬานะคะ ศิลปกรรม มสว นะคะ ละครธรรมศาสตร์นะคะ ศิลปะการแสดง มกรุงเทพนะคะ ละครมบูนะคะ เออ ละครมบูนะคะ ละครมขนะคะ ละครมมสนะคะ ชอบที่ไหน ไปเรียนเลยค่ะ หนูมันเก่ง หนูมันเลิศ หนูมันปัง หนูมันตัว acting หนูไปที่ไหนหนูก็ต้องได้เล่นเป็นตัวเอก ถ้าหนูไปเรียนมถ้าหนูไปเรียนสารคามนะ ปีหนึ่งหนูได้เล่นทีสี่ให้ปีสี่เลย พี่ดูทรงละ หนูมาด้วย inner หนูมันคือฮิตาชิมะมายะ หนูมันคือ ไม่แล้วบอก น้องชุดขาว หนูมันตัวแม่ หนูมันตัวปัง หนูมันเป็นตัวหน้ากากแก้ว หนูมันเป็นตัวฮิตาชิมะมายะ หนูมันเป็นตัวอายุมิ หนูมันเป็นตัวคุณครูชิกิคาเงะ งงละดิ คนดูงงละดี สามคนนี้คือใคร ไปหาดูนะ แอนิเมชันเรื่องหน้ากากแก้วนะคะ เลิศ ยายคนนี้เป็นคนเลิศ อนาคตไกล สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน